กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมยินดีต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 14 มีนาคม หรือท่านที่วางดวงลัคนาแล้ว ลัคนาของท่านอยู่ในลัคนากุมก็สามารถที่จะรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ได้นะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ทุกท่านรับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกุมจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดจะมีเรื่องดีๆอะไรพุ่งเข้าหาคุณบ้างนะคะ ในช่วง 6 เดือนหลังนี้นะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงนะคะ ด้วยไพ่ออราเคิลขลังหรือว่าด้วยไพ่ยิปซีสามารถที่จะสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่ขึ้นนี้ได้เลยนะคะ ฝากชาวราศีกุมทุกๆท่านกดติดตามกด Subscribe ให้หมอดาวด้วยนะคะ นะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีกุมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดทางนะคะ เปิดดวง ให้หมอดาวได้ดูดวงให้กับทุกท่านได้ถูกต้องเที่ยงตรงและแม่นยำด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ พลังงานของชาวราศี กุม นะ ชาวราศีกุมนะคะ ดวงชะตาของคุณนะในช่วง 6 เดือนหลัง ดวงชะตาคุณจะ มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นบ้างนะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานไพ่ของชาวราศีกุมด้วยค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรชาวราศีกุม ชาวราศีกุมหลายๆคนเนี่ยนะคะ รู้สึกอึดอัดนะ รู้สึกอาจจะแบบทำอะไรยังไม่ได้มากนะคะ ในช่วง6 เดือนแรกนะคะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกว่า มันขยับอะไรไม่ได้เลยนะคะ รู้สึกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะอึดอัดใจคับข้องหมองใจนะคะ รู้สึกอะไรมันก็ทำได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควรนะคะ ชาวราศีกุมนะ ตัวตนคุณขึ้นอึดอัด นะคะ มันเหมือนยังไม่โฟลว์มันยังไม่ค่อยเป็นไปตาม ทิศทางที่เราคิดสักเท่าไหร่นี่ชาวราศีกุมนะคะความประสบความสำเร็จรออยู่นะในช่วง6เดือนหลัง นะคะได้รับการเฉลิมฉลองนะคะ ประสบความสำเร็จมีเฮเกิดขึ้นนะชาวราศีกุมนะคะรวมถึงคุณจะ ได้ร่วมการร่วมงานนะคะหรือว่าได้ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้นหรือมีอันที่จะต้องออกงานสังคมออกงานรื่นเริง นะคะหรืองานเฉลิมฉลองอะไรมากขึ้นในช่วง6เดือนหลังปี 2567 นะคะไพ่เฉลิมฉลองถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะไพ่ใบนี้นะ การเฉลิมฉลองในความสำเร็จรอคุณอยู่นะในช่วง6เดือนหลังนะคะชาวราศีกุมนะ ไพ่เฉลิมฉลองนะคะ ไพ่ใบต่อมา Universe พลังจักรวาลเห็นไหมคะคุณจะได้รับพลังงานดีๆนะคะจากจักรวาลรวมถึงคุณจะได้รับการตอบสนองในสิ่งที่คุณต้องการได้ด้วย นะคะได้รับการตอบสนองในสิ่งที่คุณต้องการคุณจะมีพลังงานได้รับพลังงานดีๆจากจักรวาลคุณจะมีแรงขับเคลื่อนคุณจะมี power นะคะที่ดีในการขับเคลื่อนตัวเองไปนะคะสู่ความประสบความสำเร็จคุณได้รับพลังงานดีๆจากจักรวาลนะคะเนี่ย ชาวราศีกุมนะ พลังงานล้นหลามอย่างเหลือเชื่อเลยนะคะพลังงานอัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นะคุณได้รับพลังงาน Universe นะคะไพ่จักรวาลเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นได้แบบไม่คาดฝันด้วย อ้าแขนรับนะคะพลังงานจากจักรวาลนะคะชาวราศีกุมนะในช่วง6เดือนหลังนี้นะ บางครั้งคุณก็มีความคิดในเรื่องอดีตเดิมเก่าๆอะล่ะที่มันยังมาวนเวียนคุณอยู่นะทำให้คุณบางครั้งคุณรู้สึกแบบเหนื่อยหน่ายท้อแท้แต่คุณจะลบมันได้เพราะว่าคุณมีพลังงานจักรวาลมาก่อนนะคะคุณก็จะมีแวบๆคิดแหละ นะคะมีเสี้ยวหนึ่งนะคะแล้วก็คิดเดินหน้าต่อได้นะคะชาวราศีกุมนะคะ ไพ่ใบต่อมาทางแยก อาจจะมี เรื่องที่ให้คุณจะต้องคิดหรือว่าตัดสินใจ นะคะหรือว่าคุณอาจจะมองว่าคุณจะไปเวไหนดีแนวทางไหนที่ใช่แนวทางไหนที่โอเคสำหรับคุณนะคะคุณจะมีทางเลือกเกิดขึ้นได้นะ ชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยบางครั้งคุณก็แบบ มีเปิดเนื้อเปิดตัวนะคะ นะปวดหลังปวดอะไรอย่างนี้ได้นะคะ Black Magic เนี่ยบางครั้งอาจจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาทิ่มแทงหัวใจคุณคุณอาจจะรู้สึก สิ่งนั้นนะสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไปอย่างที่คิดไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังนะคะรวมถึงมีคนอิจฉาริษยาคุณได้นะ ชาวราศีกุมนะคะอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานคุณหรือว่าคนที่รายล้อมรอบตัวคุณแสดงตัวหรือไม่แสดงตัวก็ได้ นะคะ ชาวราศีกุมนะ ไพ่ใบต่อมา งัดข้อ คุณสามารถที่จะแข่งขันต่อสู้กับคนอื่นได้นะคะ สามารถแข่งขันต่อสู้กับคนอื่นได้ งานหนักงานยากเจอไม่เป็นไรนะคะ รกร้างละเลย คุณอาจจะละเลยอะไรบางอย่างนะคะ เดินทางไกล มีไพ่เดินทางไกลด้วย และมีไพ่อะไร ไพ่มรสุม ไพ่มรสุมเนี้ยนะคะ คุณอาจจะได้รับเงินได้ด้วยนะ มีโชคลาภทางด้านการเงินได้ นะคะ มรสุมชีวิตคุณผ่านไปแล้วนะคะ ชาวราศีกุมนะ คุณได้รับพลังงานดีๆจากจักรวาลนะคะ มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงาน มีเฮเกิดขึ้นนะ มีทางเลือกใหม่ๆที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ ชาวราศี กุมนะคะ อ่านมาดูไพ่ ยิปซีกันบ้าง นะคะ ขอพลังงานชาวราศีกุมด้วยนะคะ การงานการเงินเป็นยังไง โอ้ สี่ไม้เท้า The World ว้าว ชาวราศีกุมนะคะ ได้รับพลังงานไพ่ดีมากๆนะคะ โอ้โห ชาวราศีกุม นะคะ ความปังเงินก้อนใหญ่ ความประสบความสำเร็จนะคะ การเงินคุณจะมั่งคั่งมากขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะ มรสุมนี่คือไพ่การเงินนะคะ ไพ่การเงินนะ มรสุมได้พัดผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรไปแล้ว คุณจะมีเงินเข้ามาได้อย่างฟุกๆ เงินก้อนใหญ่ได้ด้วยนะ ชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของการเงินคุณแบบว่า ปังมากนะ ชาวราศีกุมนะคะ มีลางสังหรณ์ มีซิกเซนส์ มีการเริ่มต้นอะไรดีๆใหม่ๆ เนี่ยนะคะ ชาวราศีกุม มีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันได้ด้วยนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาส ในเรื่องของการงานเข้ามานะ ชาวราศีกุมมีโอกาสในเรื่องของการงาน มีโอกาสเริ่มต้นที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวตนของคุณนะคะ ชาวราศีกุมบางคนได้งานที่ดี บางคนได้งานในบริษัทที่ มีความมั่นคงทางด้านธุรกิจทางด้านการเงินสูงมากๆ รวมถึงคุณจะได้เงินที่เยอะขึ้น เงินเดือนที่สูงขึ้นด้วย เนี่ยไพ่10ถ้วยนะคะ ไพ่10ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่สมความปรารถนาทุกประการน่ะ ชาวราศีกุมนะคะ มรสุมชีวิตคุณได้พัดผ่านไปแล้วนะคะ ชาวราศีกุมนะ ที่คุณเคยคิดว่ามันหนัก ที่คุณเคยคิดว่ามันไม่ขยับ ที่คุณเคยคิดว่า ทำไมมันถึงไม่มีอะไรก้าวหน้าอะไรมากไปกว่านี้เลยนะคะ ในช่วง6เดือนหลังเนี่ยคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงาน แล้วก็การเงินเนี่ยอย่างเห็นได้ชัด นะชาวราศีกุมคนที่อยู่ในสายงานของงานต่างประเทศงานความสวยความงามนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับการคิดริเริ่มสร้างสรรค์งานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของกินของใช้ของสวยงามคนที่ค้าขายออนไลน์นะคะค้าขายบนโลกโซเชียลมีเดียต่างๆคุณจะขายดีนะคะสินค้าของคุณหรือบริการของคุณจะเป็นที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะมี feedback ในการซื้อที่ดีมากๆนะคะยอดขายคุณก็จะดีขึ้น นะคะหรือว่าตัวของ คุณเองหรือว่าการงานของคุณเองเนี่ยจะได้รับอะไรแบบที่ไม่คาดฝันได้ด้วยบางคนได้ออเดอร์บางคนได้สิ่งดีๆมาแบบไม่คาดฝัน นะคะรวมถึงโชคลาภได้ด้วยนะ ชาวราศีกุมนะคะ เงินคุณจะเยอะมากขึ้นนะในช่วง6เดือนหลังนะคะ ชาวราศีกุม นะการเงินแบบมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ นะคะรวมถึงชาวราศีกุมที่อยู่ในแวดวงของงานที่เกี่ยวข้องกับ การเงินการธนาคารประกันนายหน้าต่างๆอสังหาริมทรัพย์ ขายดิบขายดีนะคะ ขายได้ด้วยบางคนรอจะขายที่รอจะขายบ้านขายได้บางคนรอเงินก้อนใหญ่อยู่คุณจะได้รับทรัพย์เงินก้อนใหญ่ในช่วง6เดือนหลัง นะคะมีโอกาสถูกรางวัลได้ด้วยนะเลขบ้านให้โชคนะคะเลขบ้านให้โชค เลขบ้านให้โชคหรือว่าคู่ครองคนรักให้โชคนะคะรวมถึงบางคนได้โชคลาภจากคู่ครองคนรักเป็นของมีมูลค่าเป็นของขวัญ ที่มีมูลค่า นะคะความรักของชาวราศีกุมนะคนที่มี คนที่โสดคุณก็จะเจอคนดีๆเข้ามานะคะ คุณจะเจอคนดีๆเข้ามาคุณจะเจอคนที่มีเงินมีทองมีฐานะหรือว่าเขาเป็นคนต่างชาติต่างประเทศได้ด้วย นะคะหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับองค์กร ต่างประเทศหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับ องค์กรที่มีมูลค่าทางธุรกิจสูง นะคะหรือว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการเองก็ได้ นะชาวราศีกุมนะคะคนโสดนะคะคนมีครอบครัวแล้วก็มีความสุขดีนะคะ มีความรักที่ดีมีความรักที่อบอุ่นมีครอบครัวที่อบอุ่นรวมถึงคนที่ยังไม่แต่งงานคุณอาจจะสามารถที่จะแต่งการแต่งงานในช่วง6เดือนหลังได้ด้วยนะเนี่ย10ถ้วย4ไม้เท้า1ถ้วย นะคะรวมถึงคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะแบบเป็นอะไรที่ สามารถสานความสัมพันธ์ต่อกันได้ไปเรื่อยๆจนถึงขั้นแต่งการแต่งงานได้ด้วยนะ ชาวราศีกุม นะคะรวมถึงคุณอาจจะให้กำเนิดบุตรได้ด้วยในช่วง6เดือนหลัง นะความรักก็ดีแช่มชื่นชุ่มฉ่ำในหัวใจนะคะชาวราศีกุมนะคะ งานดีเงินดีความรักดีสิ่งที่ต้องเตือน คือความคิดมาก นะคะ ความคิดมากนะชาวราศี กุมนะคะ คุณอาจจะมีความคิดมากแม้ว่าคุณจะได้รับพลังงานดีๆนะ หรือว่าคุณบางครั้งคุณก็คิดได้ บางครั้งคุณก็มีปล่อยตัวเองจมดิ่งกับความทุกข์ความหลังเก่าๆได้ด้วยนะคะ ชาว ราศีกุมรวมถึงชาวราศีกุมบางคนเนี่ย อาจที่จะต้องรักษาดูแลตัวเองนะคะ อาจจะไปทำการรักษา บำบัดในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ แบบแพทย์แผนจีนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าฝังเข็มอะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นกัน นะคะ ชาวราศีกุมนะ รวมถึงชาวราศีกุมนะคะ ในช่วง 6 เดือนหลังคุณจะอ้วนขึ้นได้ด้วยนะคะ มีทั้ง The World มีทั้งไพ่ The World มีทั้งไพ่10ถ้วยนะคะ คุณจะอ้วนขึ้นได้ด้วย ทานเยอะ สังสรรค์เยอะนะคะ หรือว่ากินกับครอบครัว ทานเลี้ยงกับครอบครัว สังสรรค์กับครอบครัวนะคะ รวมถึงชาวราศีกุมบางคนมีโอกาสได้เดินทางไกลต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ทั้งไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ร่ำรวยมีเงินมีทองมากยิ่งขึ้น ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งดีๆรอชาวราศีกุมอยู่นะในช่วง 6 เดือนหลังนี้นะคะ ขอให้ชาวราศีกุมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้นะคะ ได้ประสบความสำเร็จนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา มีเงินมีทองนะคะ หลักแสน หลักล้าน หลัก10ล้าน ร้อยล้าน เหมือนที่ไพ่ขึ้น คิงเหรียญนะคะ ขอให้มีคนดีๆ ขอให้เจอคนที่ดี คนที่ใช่ เข้ามาในช่วง 6 เดือนหลังนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ